อ๋อไม่กินข้าวเหรอ
ใช่ มาเร็วกินไหม
อ๋อเรากินแล้วกินแล้ว
อ๋อโอเค
โอเคโอเคตามมา
มาเร็ว อ๋อ นั่งก่อนเพื่อน
เฮ้ยคุณ
มีอะไรครับ
เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะรู้ตัวไหม
ทำอะไรเหรอครับ
ก็เมื่อกี้อะถังขยะก็มีทำไมคุณถึงทิ้งขยะไม่ลงถัง
จะทิ้งยังไงมันก็เรื่องของผม แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
เฮ้ยเพื่อนจีนน่ะเขาเตือนด้วยความหวังดีไม่เอาไม่เอา
คุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าการทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้มันส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ
ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่ามันจะส่งผลเสียยังไง
คุณอยากรู้ใช่ไหมมันจะส่งผลเสียยังไง งั้นคุณดูนี่
ก็แค่ขยะไม่กี่ชิ้นจะส่งผลเสียยังไง
แค่นี้มันยังน้อยไป คุณดูนี่ และก็นี่
ผมไม่คิดเลยว่าขยะแค่ไม่กี่ชิ้น จะส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมขนาดนี้
ทีนี้คุณเห็นหรือยังล่ะ ว่าสิ่งเล็กๆที่คุณมองข้ามอ่ะมันทำร้ายโลกเราขนาดไหน
ผมเข้าใจแล้วครับ หลังจากนี้ผมจะทิ้งขยะให้ลงถังเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา สองสาม
เดี๋ยวอะอู
ทำอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้ขยะก็มีเนี่ย อะไรวะ
ถังขยะ
การทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ มันเป็นผล
เอามาไหมหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไหม
ต้องแลมุมก่อนนะผมไม่คิดเลยว่าขยะมากอ๋อ ผมไม่คิดเลยขยขยะแค่เอามามา
มองหลังมองหลังมองหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
จะทิ้งยังไงแมง